พรุ่งนี้ก็จะมีการจับแจกเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นทีวีหม้อหุงข้าวพัดลมเตารีดนะครับใครที่มีฝาหรือยังไม่มีก็มาซื้อหรือใครไม่มีเลยมาเอาที่ผมครับผมแจกฟรี
ค่ะ
มา เอาชมขบวนต่อไปครับ
ค่ะ ขณะนี้นะคะท่านกำลังชมขบวนแห่บั้งไฟโบราณนะคะซึ่งจุดให้คะแนนนะคะ จุดให้คะแนนของเรามี4จุดด้วยกันค่ะจุดที่1นะคะก็คือจุดกองอำนวยการก็คือตรงนี้เลยนะคะจุดที่2นะคะที่ให้คะแนนก็คือหน้าธนาคารกสิกรไทยจุดที่3หน้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและจุดที่4ก็คือวัดศรีไตรภูมินะคะท่านผู้เกียรติสามารถตามไปดูได้นะคะถ้าดูไม่ทันในจุดไหนจุดใดจุดหนึ่งนะคะ
ครับ โอเค เอ๊ะวันนี้มาม่ามีแจกอะไรไหมครับมาม่าครับมาม่าร้อนๆสักคนละแก้วไหม <laughs> มาม่าอันนี้มีแต่กระทิงแดงแจก บุญรอดมีแจกไหมฮะถ้ามีก็มาเลยนะ อ้าวต่อไปครับ ท่านจะได้พบกับอำเภอค้อวัง โดยท่านนายอำเภอสลาวุฒินามศิริมอบหน้าที่การประกวดให้กับอำเภอค้อวังครับขอเสียงปรบมือด้ว
ค่ะชื่อริ้วขบวนค่ะแห่นางแมวขอฝนนะคะชื่อบทร้องการเสริมค้อวังเมืองสุ่มเย็นนะคะขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ย
พี่น้องเอ๋ย ขอสายยกยกก่อนสี่ประเพณีอีสานเก่า ถึงหีดพ้องตั้งแต่เขาบัดย่ำเข่าสู่สัน หลังทิมหันสงการหลวง ละเลยสู่ฤดูฝน ฝูงหมู่คนกระเตรียมการสืบสารงานบังไฟโก เอามาโชว์โซมาอ่างอลังการงานใหญ่ แห่บังไฟขบวนฟอนอ่อนซ้อนลำอารามตา มีผาแดงขึ้นขี่มาบักสามมากับนางไอ งามประดุจดังเทพไทยสวรรค์อ้ายสู่ดิน เคลื่อน ประทินประทับโก โอองละออวน นำขบวนแห่บังไฟสู่สายตาประชาราษฎร์ จุดบังไฟอาจลาดฟ้าเพื่อบูชาพอพญาแถน สัญญาณแท่นบอกข่าวเตือนเคลื่อนสู่การทำหน้าไหล ประท่านสายฝนห้ำพื้นให้พื้นดินได้จืดซุ้ม พอให้ซุ่มพวกพี่น้องขอคุ้มไตให้เฮ็ดหน้าแน่ถอน โอ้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  องค์พุทโธ นะโมเป็นเจ้า คอยสิเว้าละเรื่องเมืองขอบัง ซื้อเสียงนักกะเรื่องแบ่งไฟแบน อำเภอแบงจากเมืองมหา ข้าวเข้าป่ากะอุดมสุยาง บ่พยางขึ้นโคกลงหนอง คันบ่ยองกะสิเหยียบหลังเต่า ไปน้ำเล่ากะสิพ่อเฮ็ดพอ เบิ่งน้ำต่อสิพ่อเฮ็ดยาดาง เฮ็ดต่างๆมีตามฤดู เห็ดมันปูเห็ดแดงเห็ดกอ ยืนก็ซอน้ำทงน้ำนา นกกระสานกยางนกเจ้า กินหอยเน่ากินปูมันปัง มาเป็นหยังกันบ่เสือไฟว่า ของน้ำตากะอุดมสมบูรณ์ บ่มาส้นดอกเรื่องไทยแลนด์ อำเภอแบงเป็นสีตำบล เรื่องความจนกะบ่มีมาแว มีตั้งแต่ความสามัคคี ตามวิธีพ่อหลวงเฮาว่า สร้างคุณค่าให้แก่ชุมชน
สร้างคุณค่าให้แก่ชุมชน
หนึ่งตำบลก็ให้มีหนึ่งอย่าง
หนึ่งตำบลก็ให้มีหนึ่งอย่าง
ค้อวังยางสร้างฮอยปูแปง
ค้อวังยางสร้างฮอยปูแปง
ผู้เบิ่งแยงสร้างเมืองอำเภอค้อ
ผู้เบิ่งแยงสร้างเมืองอำเภอค้อ
ผู้คนก่อสร้างเมืองค้อวัง
ผู้คนก่อสร้างเมืองค้อวัง
ฟ้าคนดังหอมแดงหอมแดง
ฟ้าคนดังหอมแดงหอมแดง
น้ำหอมแรงภูเขาอินทรี
น้ำหอมแรงภูเขาอินทรี
พุดน้ำใสมีนาปังคือว่า
พุดน้ำใสมีนาปังคือว่า
ปีละทาปีใดฝนดี
ปีละทาปีใดฝนดี
ลุ่มน้ำซีก็ยังมีซอยไว้
ลุ่มน้ำซีก็ยังมีซอยไว้
จั่งเฮ็ดให้อยู่สุขกินเย็น
จั่งเฮ็ดให้อยู่สุขกินเย็น
ค้อวังเป็นจั่งซี้ละพ่อ
สุดยอดครับพี่น้องชาวอำเภอค้อวัง ร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัดยโสธร โดยท่านนายอำเภอสราวุธ นามศรีลี ขอเสียงคนค้อวังหน่อยเร็ว บ่มีแนวกินเลยบ่อำเภอค้อวัง อำเภอเขาวังเคลื่อนเลยครับเคลื่อนเลย เคลื่อนเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ทีมงานอำเภอเขาวังจงโชคดี โอ้ยส่งรอบใหญ่ได้เห็นป่ะมัน เขาเอิ้นอย่างว่าไอ้พิธีเดินป่านะ เมื่อคืนนี้ก็ ชนะเลิศประเภทกาบเซิงไปแล้ว สำหรับพี่น้องชาวอำเภอเขาวัง เคลื่อนเข้ามาเลยครับอำเภอเลิงนกทา โดยท่านนายอำเภอ วรเทพทองน้อย วิถีชีวิตชาติพันธุ์ภูไทยย่อ ไทยอีสานเลิงนกทา สำหรับชื่อบทร้องกาบเซิงนั้น อำเภอเลิงนกทาก็จะฟ้อนกองตุ้ม ชาติพันธุ์ภูไทยย่อไทยอีสาน
ค่ะสำหรับบั้งไฟโบราณอำเภอเลิงนกทานะคะนำโดยท่านนายวรเทพท่านวรเทพทองน้อยนะคะในอำเภอเลิงนกทา
ท่านนายอำเภอถอดหมวก